เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ค่ะเหนื่อยค่ะ
ครับครับนี่มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ตี 3เลยเหรอ
สนุก
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ ผมฮอลแลนด์นะครับ วันนี้วันที่ 12 นะฮะ วันที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ ก็ตอนนี้ เราอยู่ในงานของ กีฬาสีโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มนะทุกคน เขาก็เหมือนแบบ เปิดพิธีปะ น่าจะใช่นะครับ
เอาลงยูทูบไหมฮอลแลนด์
ใช่ลง YouTube กับ TikTok
เราเขินอ่ะเราไม่สวยฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์แต่งให้เราด้วยนะ
เราแต่งหน้าก่อนได้ไหม
เขากำลังวิ่งกันนะทุกคนนะ อะไรเนี่ยบอลอะไรครับเนี่ย ครับผม
FC มากมากเลยครับ FC ของ FC เลยครับ
น้องเป็นสแตนเปล่า
ไม่ได้เป็นสแตนครับ เป็น
อ๋อ
นักกีฬาครับ
โอ้ครับผม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็น
ยังไม่ได้แข่งใช่ไหม
ยังไม่ได้แข่งครับรอเวลาอยู่ครับ
สู้ๆน้อง
ครับครับครับผมครับ
ครับผมครับ
ครับพี่
ก็จนถึงตรงนี้นะ ผมยังไม่สามารถหาจุดอยู่ได้เลยนะทุกคนครับก็ เรามาอยู่กับ พี่แฟงนะฮะ พี่แฟงของผมเองนะ ก็ ข้างในนี้ค่อนข้างที่จะ ร่มเย็นมากๆส่วนนั้นก็ กลุ่มของนาฏศิลป์นะฮะ เขาก็ เหมือนเพิ่งไปเดินขบวนเสร็จมานี่แหละ นะทุกคนเขาก็มาพักนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเตรียมตัวตั้งแต่เช้าเลยนะ มืดเลยหรือเปล่านี่นะครับร้านลุงบอยนะครับผม
ลุงบอยกับป้าหมูเอง
ก็เป็นร้านที่ผมมาซื้อทุกวันนะ
แล้วก็เป็น
เหมือนเคยบอกไปคลิปก่อนแล้วหรือเปล่าก็คือใช่
พ่อค้าจะหน้าตาเคร่งขรึมมาก
ราคาใจดีมากครับ
ไม่ชอบพูดเล่นอะไรเลยครับ
แม่ค้าด้วย
ใช่อย่าลืมมาอุดหนุนนะไม้5
ครับ
เป็นคนที่พูดไม่มีสาระเลยนะ
บาท บ๊ายบาย
มีแต่ความบันเทิงล้วนๆ
ครับแต่ละอย่างนี่คือถูกมากและอร่อยมากจริงๆ ไม่
อ๋อ
ครับผม
อะไรมากินทุกวันนะครับ
ส่วนทางด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นฝั่งของครูที่เขากินข้าวนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็แจก เขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อ สำหรับคนที่แบบ เหนื่อยนะ เราเจอน้องที่เราเจอบ่อยมากเลยนะทุกคน ส่วนมากเวลาเรียนปกติก็เจอเกือบทุกวันเลยนะ ไงน้องเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
อะไรก็เหนื่อยครับพี่
นี่มาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
มาประมาณ7:10
อืม ครับผม
ต้องไปเดินขบวน
ครับผม น้องตรงนู้นก็เหมือนจะ กินขนมอยู่อย่างสบายใจนะทุกคน โอ้ของคือ เละมากนะทุกคน ก็คือผมว่าเดี๋ยวหลังเลิกงานเขาก็น่าจะเก็บกันนั่นแหละ น้องทุกคนทุกสีเลยนะคือเหนื่อยมาก ก็เราต้องมีของให้น้องนะ ค่อนข้างจำนวนมากเลยทีเดียว ส่วนนี้สีฟ้านะทุกคน ก็อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยนะ โทษนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้เหนื่อยไหม
ค่ะเหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก
ครับ น้องมาตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
มาตั้งแต่ตี 2ค่ะ
โอ้
มานั่ง
ได้นอนบ้างหรือยังเนี่ย
เนี่ยค่ะกำลังพัก
โอเค ครับผมไม่กวนแล้วครับ ครับผม โหตรงนี้กว้างกว่าตอนเช้าอีกนะเนี่ย ตอนเช้าที่เรามาดูนะ คนไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ น่าจะแบ่งจาก กลุ่มน้องๆที่เขาขึ้นสแตนหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ก็ น้องๆเขาน่าแบบกำลังกินข้าวกันอยู่นะ มีน้องคนนี้ได้เหรียญด้วยทุกคน น้องได้เหรียญทองแดงนะ ตรงนี้สีฟ้า สีฟ้ามีปนๆอยู่ในนี้ด้วยทุกคน มาโรงเรียนตั้งแต่กี่โมงอ่ะ
มา มากี่โมงวะ มา6 โมงกว่า
เช้ามากเช้ามาก
อะไรไปเรามาถ่าย vlog ด้วยกันดีกว่า
ใช่
ไปแลนไป เอาไม่ถ่ายไม่มีเห็นเราอ่ะ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับฮอลแลนด์นะครับไป หนามบ้านดีกว่าฮอลแลนด์เราไปถ่าย vlog หนามบ้านดีกว่า สวัสดีครับผมอยู่กับฮอลแลนด์นะ
ตอนนี้เราอยู่กับ
เราอยู่กับนีกับฮอลแลนด์นะครับเราเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมวันเนี้ย
อ๋อได้
วันนี้เล่นเกมไหม
เมื่อ
เล่นเกมไหม
คืนซุ่มเล่น Valorant อยู่
เอาเล่นมาโรแลนด์
เล่น deathmatch อะ
เล่นแมท
รอบนึงอะเสียดาย ตอนที่ฆ่าได้38ตัวแม่งโดนแซง
38ตัว เล่นแมทเปล่า
ครั้งเดียว
ทำไมไม่เล่นทีมกับเราอ่ะไม่เล่นทีมอ่ะ
เรายิงกากอะ
อ๋ออีกาก
ใช่เรากำลังฝึกอยู่
โอเค เดี๋ยวนี้ไปไหนตอนไหนฮอลแลนด์
ก็กำลังว่าจะหาน้ำกินอะ แต่ไม่รู้ว่าจะ หาซื้อน้ำอะไรได้ที่ไหน
โรงอาหารไงโรงอาหารมีน้ำอยู่
มีอยู่ใช่ไหม
มีขายอยู่
มาถึงน้ำเปล่าหรือน้ำ
แล้วน้ำเปล่ามีแล้วน้ำเปล่าแหละ
เดี๋ยวลองไปดูก่อน
โอเคอ่ะ
โอเค
ถือกล้อง
ขอบคุณเนมมากครับ
โอเคขอบคุณมาก เจอกันนะแลนด์
เจอกันไป มีบางส่วนนะก็ มาตั้งวงล้อมกันแถวๆนี้นะครับเป็นจุดพัก เรียกว่าจุดที่2ก็ว่าได้นะครับ นะ น้องๆเขาน่าจะรอ อันนี้รอแข่งเปล่า
ครับรอแข่งครับผม
ใช่ครับผมใช่ละ
ก้าวละสีเวทโอ้โห
เป็นไงบ้างครับตั้งแต่เช้า
สนุกค่ะ
ครับผม อันนี้พักสแตนปะ
ไอ้เหรอคะ
พักสแตนใช่ไหม
ใช่ค่ะถึงประมาณ3 บ่าย 3
อ๋อครับ คล้ายๆสีเหลืองเป๊ะเลยทุกคน คุมน้องๆเป็นไงบ้างวันนี้ ครับนี่มาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ตี 3เลยเหรอ โหมาแบบเช้ามากเช้าแบบ เช้าจริงๆครับ อันนี้ข้าวมื้อแรกปะ โหมื้อแรกของน้องเขาเลยนะ โอเค ว่า
ประเภทคะแนนรวม รุ่นม.3 หญิง ได้คะแนน 92 คะแนน ได้แก่คณะสี มรกต
วิ่งไปแล้วนะทุกคน วิ่งไปแล้ว โหคนนี้ ดาวเด่นแห่งปีนะ ทีนี้ผมว่าข้างหลังบันเทิงกว่าด้านหน้าอีกนะ โอเคครับโอเคครับ ได้เลยได้เลย ครับ แล้วนะ โอ้เพทายมีแบบแสงอาทิตย์ส่องลงมาด้วยนะ จากต้นไม้ข้างบน มันเยี่ยมมากนะทุกคน นี่คือถือว่า จบไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับงานในวันนี้นะ ในวันนี้ก็ จบไปแล้วนะครับทุกคน สำหรับงานของ งานกีฬานะ ถือว่า โอเคเลย